สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับผม อยู่กับพวกเราครับผม ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ ทีมงานรถขุดโคกหนองนาครับ กับโคกหนองนาแปลง 3 ไร่ครับ พิกัดที่บ้านหินโคน ตำบลห้วยสำราญ อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ กับการลงขุดเจาะ ทำการไปแล้ว 1 ชั่วโมงครับ นี่ครับผมเนาะ ทำการไปแล้ว 1 ชั่วโมงครับ ได้หน้างานพอสมควรครับเนี่ย โดยฝีมือเจ้าเหลียวครับผม ดูสภาพดินก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับ ความลึกอยู่ที่ 1 เมตร 50 ครับ น่าจะขุดง่ายครับ ชั้นบนครับ เรียกว่าชั้นแรกครับ ของบ่อครับผม ชั้นแรกของบ่อครับ ก็จะประมาณนี้ฮะ สภาพดินก็น่าจะขุดง่ายหน่อยฮะ แต่ไม่รู้ว่าชั้นที่ 2 ลึกลงไปนี่จะเป็นยังไงครับผมเนาะ ความลึกที่ แล้วก็เราจะทิ้งเบิมไว้ที่ 2 เมตรครับ แล้วก็ไล่ลงไปที่ 3 เมตรครับ สภาพดินตรง 3 เมตรจะเป็นยังไงเรายังไม่ทราบครับ แล้วก็เรื่องของดินดานจะเจอหรือเปล่าครับ ห้วยสำราญเนี่ยยังไม่รู้ครับว่าจะออกมารูปไหนครับเนาะ เราต้องติดตามชมกันตอนต่อไป หรือคลิปต่อไปครับ แต่เมื่อกี้ก็ไปพักแป๊บหนึ่งก็มาดูครับ ผลงานที่ได้ไปแล้วครับ กับการทำการ 1 ชั่วโมงครับ รูปร่างเริ่มมองเห็นโค้งเห็นเว้าแล้วครับ วันนี้พวกเราน่าจะจบครับ ชั้นบนของบ่อที่ 1 ครับ พรุ่งนี้ก็จะเริ่มบรรเลงครับ ชั้นที่ 2 ครับผม ชั้นที่ 2 และชั้นที่ 3 ครับ จะยากลงไปเรื่อยๆครับ เพราะว่ามันจะเป็นการลึกที่ 7 เมตรครับ บ่อนี้จะทำงานยากหน่อยฮะ แต่ก็จะมาดูฝีมือเจ้าเหลียวแล้วครับ ว่าจะจัดการบริหารยังไง ในความลึกบ่อที่ 7 เมตรนี่ จะขุดยังไงถึงจะเร็ว จะใช้ทักษะและประสบการณ์ของตัวเองที่มี จัดการบริหารออกอย่างเป็นยังไงฮะเนาะ ต้องมาชมกัน นี่ฮะ อ้าว เดินผิดทางเลยครับ หลงทางครับ เขาเรียกว่าหลงทิศครับผม เนี่ย จะเดินหน้าแต่ดันถอยหลังครับ สวยงามครับวันนี้ ดูไปแล้วสถานการณ์ เหลือเวลาทำการอีก 2 ชั่วโมง เหลียวน่าจะจัดจบครับ ชั้นบนวันนี้จะเอาให้นี่ฮะ ให้ขุดแค่ชั้นบนก็จะพอพักครับ ตรงนี้จะให้น้องลุยแต่เช้าครับ เนี่ย ให้ทีมงานจัดแต่เช้ามืดครับ น่าจะได้จบเร็วๆ นี่ฮะเขาเรียกว่าวิธีการยืนครับ ทักษะแต่ละคนต่างกันครับ วิธีการยืนอาจจะยืนยังไงก็ได้ บางคนนี่ยืนวิธีการยืนต่างกันครับ แต่ว่าการขุดเจาะช่วงหน้าแล้งจะมีความง่ายกว่าหน้าฝนครับหน้าฝนนี่พอเรายืนดีดินมีน้ำ ขุดไปเจอน้ำเนาะ หมดหายหมดครับเหยียบไปเหยียบมา บางทีต้องใช้ เรื่องของไม้หนุนแท็กครับเพื่อที่จะขุดครับ เพราะมีการพังทลายของดินมีการยุบตัวของดิน มีหลายอย่างครับผม แต่หน้าฝนเยอะหน้าแล้งนี้ไม่เท่าไหร่ครับน่าจะทำงานสะดวกสบายขึ้นครับทำงานง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ นี่เรียกว่าทำงานหน้าแล้งครับเนาะ โอ้โห เหลือๆครับผมกับการตักแต่ละครั้งของเจ้า XCMG ครับผม กับหน้าดิน อย่างนี้เนาะเขาเรียกว่าดินร่วนปนทรายครับชั้นบนครับชั้นแรกครับความลึกอยู่ที่1.50 เมตรครับ สบายมากครับดินอย่างนี้เนาะ โอ้โห นี่ก็เจอพละกำลังอย่างเจอ XCMG แล้วเจอเรื่องของปีกที่เพิ่มเติมเรื่องของมวลดินขึ้นไป จากเดิมที่เราขุดครับเนี่ยได้ แต่ละครั้งแต่ละครั้งครับ มหาศาลครับผมเนาะ ว้า เราก็มาเล่าบรรยากาศได้ให้ดูบรรยากาศครับเนาะโดยรอบครับเนี่ยมองเห็นแต่ควายครับ มองเห็นแต่ท้องทุ่งและควายครับผมเนาะ กับพวกเราครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์บุรีรัมย์ครับ โดยเหลียวบุรีรัมย์ครับพอเหลียวครับอย่างน้อยก็ พอเหลียวพวกเราก็ ภูมิใจนำเสนอทีมงานของพวกเรา ฝีมือ การขุดโคกหนองนา ต้องมีจินตนาการไปพร้อมกับทักษะในการขุด แล้วก็ฝีมือ ถ้าได้รถที่มีพละกำลังเหลือๆความยาวของปีก ความใหญ่ของรถพละกำลังของรถทำให้ทำงานง่ายครับเนาะ บางคนนี่ ถึงจะรถใหม่ขับไม่เป็นก็ลำอย่างว่าเลยครับเนาะ วกไปวนมาอยู่ที่เดิมๆ แต่ทีมงานของพวกเราเนี่ยถือว่าทีมงานมืออาชีพครับ อ่านเกมออกทำงานเป็น ยังไงก็ง่าย ร้อนครับ มาเลยพามาชมรถ คลายเครียดครับผมเนาะ ลมมาแล้วครับลมเย็นๆครับ ลมเย็นๆมาแล้วอย่างนี้ค่อยยังชั่วนะครับเนาะ นั่งอยู่ใกล้ๆปุ้งกีเลยครับ โอ้ถ้าดินอย่างนี้ไม่ค่อยมีปัญหาครับแต่เรากลัวจะเจอดินดานด้านล่างดินเหนียวดินดานครับมันจะมีปัญหาในการขุดเจาะทันทีครับเนาะ แต่ว่าหน้าดินอย่างนี้ ดินเหนียวดินดานก็ยังดีกว่าดินพังดินถลายเนาะ นะฮะ ทาง ผู้ใหญ่ก็เส้นให้ผู้ใหญ่ให้ทางคุณเฒ่าคุณแก่มาเส้นเจ้าปู่เจ้าตาพวกเราก็เริ่มงานครับบ่าย 2วันนี้ครับกับการทำงานโคกหนองนาครับเนาะ ผ่านไปชั่วโมงนึงครับก็เลยพามาชม ผลงานของเหลียวครับ ทำงานด้วยกันก็ถือว่าครอบครัวด้วยกันครับเนาะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน ถัดไปใช้น้องๆเริ่มงานแต่เช้าครับ ตื่นเช้ามาตี 5ลุยเลยเย็นๆครับเนาะ กลางวันค่อยพักผ่อนเนาะ ช่วงกลางวันแดดร้อนๆจะจัดสักบ่ายโมงบ่าย 2นี่ สักบ่ายโมงนี่ไม่ต้องทำครับมาเริ่มทำบ่าย 2เลยดีกว่า จะได้ไม่เหนื่อยไม่ร้อนครับไม่เครียดเนาะ ทำช่วงเช้าเอากลางวันพักเอาครับผม ดีไม่ดีกลางคืนเนี่ยถ้าไม่เหนื่อยเนี่ยทอยดินยิ่งการทอยดินช่วงเช้าเนี่ยสบายเลยครับเนาะ ทำงานสบาย ฝีมืออยู่แล้วครับเจ้าเหลียวบุรีรัมย์ครับ สถานการณ์การขุดในที่โนนๆอย่างนี้สบายครับไม่มีดินให้เฉอะแฉะ การปั้นคันปั้น ดึง slope ยิ่งได้ง่ายเนาะการเดินดินการปั้นคันบ่อ โอ้สบายครับไม่มีปัญหาครับ ถ้าเจอสภาพดินอย่างนี้เนาะ ไม่ต้องห่วงครับ มาอยู่ใกล้ปงกีบักเลี้ยวเลยครับมันฟาดมาหอดเท่าบนนี่เนาะ โอ้นี่ฮะ ครับตรงนี้ก็จะยากนิดหนึ่งครับว่าเป็นพื้นที่ไม่เสมอกันครับเนาะจากบ่อที่1นะครับเกี่ยวบิ้งที่2เนี่ยความลึกของหรือว่าความตื้นเขินของแปลงไม่เท่ากัน พวกเราก็ต้องใช้ดินขึ้นมาโปะ ตรงดินเดิมมาเพื่อที่จะให้ปรับเรื่องของดินเดิมให้เสมอกันครับเพราะว่าการขุดเจาะจะได้ไม่มีปัญหาครับ นี่ฮะ นี่ครับไม่ใช่ว่าดินยังไงขุดอย่างนั้นครับเนาะเวลาวันวัดออกมาเนี่ยมันจะไม่ได้ครับผมเนาะ ตอนที่เราวัด ความลึกมันจะไม่ได้ครับ เพราะว่าด้านซ้ายนี่จะสูงนะเนาะด้านขวานี่จะต่ำครับ ถ้าเราต้องเอาเกณฑ์ใดเกณฑ์หนึ่งครับเป็นเกณฑ์ครับเนาะ น้องๆมีทักษะในการปั้นเรียกว่าปั้นโคกหนองนาครับ ไม่ใช่ว่าจะขุดเป็นอย่างเดียว ต้องปั้นให้เป็นครับมองเกมให้ออกครับผมเนาะ เนี่ย พวกเราไม่ได้ขี้โม้ขี้อวดครับเราพูดตามความเป็นจริงครับผมเนาะ กับการดูรถขุดการทำงานของพวกเราครับแล้วก็จะถ่ายแต่ของพวกเราครับเนาะอาจจะซ้ำๆครับวันหนึ่งก็เจอแต่เลี้ยวเนาะเจอแต่เป๊ะเจอแต่เจดครับ ก็วางตรงไหนถ่ายตรงนั้นครับ ไปดูงานตรงไหนถ่ายนั้นตอนนี้หน้างานเราอยู่ไกลกันครับเป็น100 กิโลครับเนาะ ก็วันนี้อาจจะอยู่กับเลี้ยว พรุ่งนี้ก็อาจจะไปอยู่กับเป๋ครับเพราะว่าอยู่กับเจดครับเนาะ เรามีหลายหน้างานในการทำงานครับ เนี่ยทำงานแป๊บเดียวครับ ทำงานชั่วโมงกว่าๆ ก็มองเห็นภาพของรูปร่างบ่อแล้ว พรุ่งนี้ไม่แน่ครับ บ่อนี้อาจจะจบครับ บ่อนี้อาจจะจบเสียด้วยซ้ำครับ บ่อนี้ความลึก 7 เมตรครับ มวลดินก็ไม่น้อยฮะ อาจจะจบเสียด้วยซ้ำครับ วันนี้วันที่ 10 แล้วครับ 11 12 13 14 น้องจะมีภารกิจไปชลบุรีครับเนาะ ก็ต้องเร่งรีบให้เยอะที่สุดครับในการทำงานเนาะ เดือนนี้เราต้องได้สักห้าหกแปลงครับ กับงานโคกหนองนาครับ โคกหนองนา ต้องรีบจบครับผม อยากให้จบเร็วๆ ครับ เราจะไล่ที่ห้วยสำราญครับก่อนเนาะ ห้วยสำราญเมืองไผ่ครับ มีอยู่ใกล้ๆ กันครับ ห้วยสำราญเมืองไผ่ แล้วก็ศรีภูมิครับ พื้นที่ละแวกใกล้เคียงกันจะให้จบภายในสิ้นเดือนนี้ครับ เดือนเมษาก็มันก็มีวันหยุดอีกครับเนาะ วันหยุดสงกรานต์ครับ พวกเราก็ต้องเร่งรีบทำงานครับผมเนาะ เร่งรีบทำงานให้เร็วที่สุดครับ เพราะว่าเราต้องไปปิดเจอวันหยุดอีกครับ น้องๆ ก็อยากอยู่ครอบครัวครับ เป็นเรื่องปกติครับ ทุกคนครับ ญาติพี่น้องมาจากที่ทำงานที่อื่นก็ต้องอยากอยู่ครอบครัวครับเนาะ เขาหยุดเรามาทำงานก็ไม่ใช่ครับผม เป็นงานเทศกาลครับเนาะ เร่งกันทุกคนครับ ลุยกันต่อครับผม อาจจะช่วงนี้อาจจะไม่มีอะไรจะคุยครับ จะให้ดูการขุดของรถไปเรื่อยๆ ครับ บางคลิปก็ให้เห็นการขุดเต็มๆ โอ้โห ลึบ ดินสะเทือนเลยครับ โยนลงไปครับ สะเทือนทั้งแผ่นดินครับ ว้า ลมพัดมาทางนี้ครับเนาะ ฝุ่นเข้าตาแล้วครับ อ๋อ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราครับเนาะ ท่านใดที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ขออนุญาตเนาะ กด Subscribe ให้กำลังใจพวกเราทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับเนาะ กับงานโคกหนองนาครับผม ฝากผลงานพวกเราด้วยครับเนาะ เข้ามาแล้วถ้าชื่นชอบหรืออยากทำโคกหนองนา พวกเราให้บริการดูแปลงฟรี ออกแบบให้ฟรีเนาะ แต่ขุดไม่ฟรีครับผมเนาะ นะฮะ โดยประสบการณ์ที่เป็นมืออาชีพระดับ 100 กว่าบ่อ การันตีฝีมือครับ กับเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ